Soulja Boy, I'm in it. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that Soulja Boy? That Superman? That oh, why me crank that soul? Now why me crank that soul? Now why me crank that soul? Now why me crank that soul?
สวัสดีค่ะหญิงนะคะครองขวัญสาขาค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้ตัดสินฟุตบอลลีกอาชีพระดับชั้นที่ 3 ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ฉายาในวงการฟุตบอลนะคะ ก็จะ ถูกเรียกว่าหญิงเป๋อหรือว่าเปาหญิงค่ะ เปาเป๋อเรียกได้หมดเลยภูมิลำเนานะคะ เป็นคนจังหวัดสกลนครค่ะ คุณพ่อรับราชการตำรวจค่ะ คุณแม่รับราชการครูค่ะ มีพี่น้อง2คนค่ะ พี่สาวทำอาชีพทันตแพทย์ ความฝันนะคะ ก็อยากเป็นผู้ตัดสินระดับนานาชาติค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ ครองขวัญสาขาค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้ตัดสินฟุตบอลลีกอาชีพระดับชั้นที่ 3 ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
2 ปีที่ผ่านมาการชีวิตการทำงานนะคะ เปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ ก็ได้เรียนรู้ระบบการทำงานให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่แค่การทำหน้าที่แบบว่า ทำงานเสร็จแล้วรับตังค์กลับบ้านนี้ค่ะ คือเราจะต้องนำข้อผิดพลาดต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ฉายาในวงการฟุตบอลนะคะ ก็จะถูกเรียกว่าหญิงเป๋อหรือว่าเปาหญิงค่ะ เปาเป๋อเรียกได้หมดเลยค่ะ ก็ด้วยบุคลิกค่ะ เป็นคนโกโก้เปิ่นๆค่ะ ภูมิลำเนานะคะ เป็นคนจังหวัดสกลนครค่ะ คุณพ่อรับราชการตำรวจค่ะ คุณแม่รับราชการครูค่ะ มีพี่น้อง2คนค่ะ พี่สาวทำอาชีพทันตแพทย์ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสว่างแดนดินค่ะก็ตอนที่หญิงเรียนนะคะ หญิงเรียนสายครูค่ะ เป็นครูภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่า ด้วยความที่เราสนใจตรงนี้ก็เลยไปขอเรียนจากอาจารย์ที่มหาลัยค่ะ อาจารย์ของสาขาวิชาพละค่ะ ก็ไปแจ้งอาจารย์ว่าหนูอยากจะมาอบรมฟุตบอล หนูสนใจด้านนี้ค่ะ ถ้าเกิดมี แมตช์หรือว่ามีอบรมต่างๆ หนูขอมาอบรมด้วยได้ไหมประมาณนี้ค่ะสำหรับหนูยากมากค่ะ เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยจากคนติดลบด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยขึ้นชื่อว่าผู้ตัดสินเรื่องสภาพร่างกาย
จะทำตามความฝันต่อไปยังไงนะคะ ก็ ต้องเตรียมความพร้อมค่ะ ทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ด้านร่างกายนะคะ ก็คือเตรียมตัวในการทดสอบสมรรถภาพค่ะ เพื่อที่จะทำหน้าที่ในฤดูกาลที่ใกล้จะเข้ามาถึงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของจิตใจนะคะ ก็จะเป็น เรื่องของความอดทนค่ะต่อสิ่งต่างๆที่จะเข้ามามีผล ทำให้เรานะคะรู้สึกเหนื่อยหรือท้อค่ะ
เป็นผู้ตัดสินได้เรื่องสภาพร่างกายก็คือนักบอลแข็งแรงเท่าไหร่ผู้ตัดสินก็ต้องแข็งแรงด้วยเท่านั้นเช่นกันค่ะต้องแข็งแรงกว่าค่ะเพราะเราต้องวิ่งตลอดฟุตบอลยังมีแบบมีตำแหน่งได้เป็นหยุดพักๆแต่ผู้ตัดสินต้องวิ่งทั่วสนามอย่างนี้ค่ะสำหรับหญิงเองนะคะหญิงก็มีโอกาสได้ไปทำหน้าที่ ทุกหน้าที่เลยค่ะจะมีตัวเป่านะคะที่เขาเรียกว่าผู้ตัดสินแล้วก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่1ที่2หรือไลน์แมนค่ะแล้วก็ผู้ตัดสินที่4หรือที่เราเรียกว่าโค้ชข้างสนามเนี่ยค่ะที่คอยเปลี่ยนตัว หญิงทำมาหมดทุกหน้าที่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับแมตช์ที่ประทับใจนะคะก็เป็นแมตช์ไทยวิเมนลีกค่ะคู่ระหว่าง โรงเรียนกีฬาชลบุรีนะคะเจอกับ MH นครศรีค่ะ เป็นแมตช์แรกค่ะที่ได้มีโอกาสได้เป็นผู้ตัดสินกลางสนามค่ะวันนั้นรู้สึก ทั้งตื่นเต้นทั้งประหม่าค่ะเพราะว่าเป็น แมตช์ในลีกอาชีพของเราที่ได้ทำแบบมีอำนาจเบ็ดเสร็จในสนามใหญ่ที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้ไปลงทำหน้าที่จริงๆมันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามค่ะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่เราไปเก็บมาก็ทำให้แบบเราก้าวผ่านตรงนั้นมาได้ถึงแม้ว่าจะมีข้อแก้ไขข้อเพิ่มเติมจากท่านอาจารย์ผู้ประเมินก็มันเป็นอะไรที่เราสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงความฝันนะคะก็อยากเป็นผู้ตัดสินระดับนานาชาติค่ะแต่ก่อนที่จะไปเป็นผู้ตัดสินระดับนานาชาติได้ก็ต้องทำ ในระดับลีกบ้านเราก่อนค่ะเพื่อที่จะเก็บคะแนนประเมินค่ะแล้วก็ต้องเทสร่างกายให้ผ่านสำหรับใครที่มีความฝันเหมือนกับหญิงนะคะก็ อยากจะบอกว่ามัน ทุกความฝันค่ะมันไม่ได้ ยากเกินที่เราสามารถจะทำได้หญิงอยากจะบอกว่าหญิงไม่ได้สอบผู้ตัดสินของสมาคมครั้งนี้ครั้งแรกแล้วได้เลยนะคะหญิงเคยผ่านมาแล้วแล้วก็ตกมาแล้วค่ะแต่ก็มีความรู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้เอาใหม่ หญิงก็ทำได้ค่ะ <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้ตัดสินก็อย่างที่บอกค่ะหญิงเป็นคนที่เริ่มต้นจากศูนย์เลย ทั้งเรื่องร่างกายเรื่องกติกาฟุตบอลเรื่องความเข้าใจในฟุตบอลต่างๆค่ะ เรา มาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองได้ค่ะ อยากจะบอกว่าสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีความฝันเหมือนกันค่ะ ค่ะก็สำหรับหญิงนะคะก็ ต้องขอขอบคุณนะคะพี่แม็กค่ะ พี่แม็กณัฐพรนะคะหรือว่าชื่อฉายาในวงการก็คือแม็กโยนเหรียญนะคะที่ ชักชวนให้ไปเตะฟุตบอลกับทีมพี่บอยท่าพระจันทร์นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยท่าพระจันทร์ด้วยนะคะที่ให้โอกาสให้หญิงได้มีโอกาสไปเตะบอลแบบเหมือนกับว่าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะคะก็หญิงอาจจะเป็นคนที่แบบเตะบอลไม่เป็นเลยไม่ใช่อาจจะเป็นคนที่เตะบอลไม่เป็นเลยค่ะ
แล้วก็พี่บอยอยากถามถึงพี่บอยแบบไม่เคยเจอตัวจริงนะคะอยากทราบว่าพี่บอยเนี่ยได้เจอตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นคนยังไงบ้างตัวจริงหล่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวจริงหล่อมากค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะ พี่บอยจะ ให้เกียรติน้องๆทุกคนค่ะ ก็อยากขอขอบคุณพี่บอยท่าพระจันทร์ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนในทีมด้วยค่ะ ที่คอย support หนูตลอดค่ะ สำหรับหญิงเองนะคะทำอาชีพเสริมหลายอย่างมากค่ะ ก็อย่างแรกเลยก็คือขายน้ำอ้อยนะคะ คือแต่ว่าอ้อยจะมีแบบเป็นฤดูกาลค่ะ บอกว่าช่วงไหนที่จะพอที่ ช่วงนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่แบบจะประมาณช่วงหน้าหนาวถึงต้นฤดูร้อนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะถ้าเป็นหน้าฝนอ้อยจะไม่หวานแล้วค่ะ
Uh-oh.
อาชีพที่สองก็ทำร้านเสื้อพิมพ์ลายค่ะ ก็รับทำเสื้อองค์กร เสื้อโรงเรียน เสื้อกลุ่มเสื้อแก๊งทำทุกอย่างเลยค่ะ ที่แบบเกี่ยวกับเสื้อพิมพ์ลายค่ะ ค่ะสำหรับธุรกิจเสื้อพิมพ์ลายนะคะ ก็หญิงอยากจะขอฝากธุรกิจเล็กๆ ตรงนี้ของหญิงด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจทำเสื้อองค์กร เสื้อกีฬา เสื้อกลุ่มเสื้อแก๊งนะคะ ก็ทางร้านของหญิงนะคะ มี หลายเกรดหลายคุณภาพค่ะ ผลิต แบบออกมานะคะ จนกว่าลูกค้าจะพอใจค่ะ แล้วก็ ใช้เวลาในการผลิตไม่นานนะคะ ใครที่แบบต้องการงานด่วนงานคุณภาพ สามารถติดต่อได้ที่หญิงโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง inbox Facebook นะคะ หรือว่า ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ปัจจุบันยังไม่แต่งงานนะคะ แต่ว่ามีแฟนแล้วค่ะ ก็แฟนนะคะทำอาชีพเป็นนักฟุตบอลเนี่ยแหละค่ะคบกันมาได้3 ปีกว่าแล้วค่ะ
แล้วก็มาคบกับนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยมันมีผลอะไรไหมคะในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยอาจจะแบบไปเจอแมทที่ตรงกันตัดสินตรงกันบ้างหรือเปล่า
สำหรับเรื่อง แมตช์ตัดสินนะคะไม่ตรงกันแน่นอนค่ะ เนื่องจากอย่างแรกเลยท่านอาจารย์ที่จัดแมตช์นะคะ ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวค่ะว่า อะไรยังไงค่ะ แล้วก็ในการจัดแมตช์ต่างๆ เราจะมีการลงทำหน้าที่ลงที่ภาคอะไร แล้วก็อยู่โซนไหนของภาคนั้นๆนะคะ แล้วก็ไม่เจอกันแน่นอนค่ะ แต่ถึงเรามีโอกาสได้เจอกันหญิงก็มีความเป็นมืออาชีพพอค่ะ เราแยกแยะเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องการทำงาน สำหรับ ใครที่ได้รับชมนะคะแล้วมีความสนใจ อยากที่จะเป็นผู้ตัดสินเหมือนกันกับหญิงนะคะ การที่จะเข้ามาเป็นผู้ตัดสินของสมาคมได้นะคะ ก็อยากจะแนะนำว่า ให้เรียนให้ตรงสายค่ะ ที่หลักๆเลยก็จะเป็นสาขา พละศึกษาค่ะ หรือว่าวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ ก็แต่ว่าสำหรับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เรียนแบบตรงสายอย่างหญิงนะคะ ก็จะมีการอบรมค่ะ ที่ มีของทั้งกรมพละค่ะ จัดสัญจร เราก็ติดตาม ข่าวสารตามเขาเรียกว่า เว็บไซต์อะค่ะ หรือว่าเพจใน Facebook นะคะ ชื่อเพจกรมพละศึกษาค่ะ แล้วก็สำหรับของสมาคมเองนะคะ ก็เพจ FA Thailand ค่ะ ก็จะมีข่าวสารต่างๆ เช่นการเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เบื้องต้นเลย เราไม่จำเป็นว่าเราต้องจบ อะไรมาค่ะ ทุกสาขาอาชีพสามารถสมัครได้หมดค่ะ เป็นผู้ที่มีอายุ 18 ปี บริบูรณ์นะคะ เบื้องต้นเลยก็คือเราต้องเตรียมร่างกายค่ะ ในการสอบจะมีการสอบทฤษฎีแล้วก็ ภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติในที่นี้ก็คือมีทั้งการ test ร่างกายแล้วก็การ test การทำหน้าที่ค่ะ แต่ว่าในการ test ทำหน้าที่ก็คือเราต้องสอบผ่านข้อเขียนก่อนค่ะ ค่ะหญิงก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับที่ติดตามหญิงในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ก็ อยากจะขอกำลังใจจากแฟนคลับนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้หญิงในการทำตามความฝันในการเป็นผู้ตัดสินลีกอาชีพนะคะ แล้วก็ หญิงจะมีผลงานอะไรใหม่ๆมาให้ติดตามรับชมก็ ขอฝากติดตามและ support หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ คิดว่าไม่มีใครค่ะที่จะประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่เป็นเราได้ทุกวันนี้ก็มาจากความพยายามทั้งนั้นค่ะ ถ้ามองย้อนกลับไป จากวันที่ทำอะไรไม่เป็นเลยก็ภูมิใจในตัวเองแล้วค่ะ แล้วก็จะเพิ่มพลังให้กับตัวเอง ด้วยการบอกกับตัวเองว่า เธอเก่งแล้วนะ เก่งมากเลยนะ ค่ะ